อีหล่ากินหยังลูก ไพลินน้อยกินเค้กบ่ลูก มากินเค้กช็อกโกแลต มันน่ะปากมากเนี่ย อีหล่าแซ่บบ่ลูกนะ ไพลินแซ่บบ่ มันน่ะมักกินเค้กช็อกโกแลตค่ะ มันน่ะมักหลาย มอมเอา มอมเอา หรือว่าน่ะมันปากมัน อีหล่ามักบ่ลูก เออ อีหล่ามักกินช็อกโกแลตบ่ลูก เค้กช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวแม่เอาอีก เดี๋ยวแม่เอาอีกลูก เดี๋ยวแม่เอาอีก
สวัสดีจ้า แม่แก้วสะใภ้อเมริกาจ้า มื้อนี้อากาศดีดีค่ะ พาไพลินน้อยเข้ามาเล่นในเมืองจ้า มาเล่นกับพี่แอปเปิลค่ะ ช่วงนี้ต้นไม้กำลังออกผลิใบสีเขียวสวยๆ ค่ะ ใกล้จะเข้าซัมเมอร์แล้วจ้า ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ
Ring, ring, ring.
เว้ย โทรหาไพลินหน่อยลูก
Ring, ring.
เออ พี่แอปเปิล
Ring, ring.
เออ เออ
Ring, ring.
ไพลินบ๊ายบาย
Hello.
ไพลินไม่สนใจ
Bye.
ไพลินบ๊ายบาย
Bye.
บ่สนเลยเล่นโทรศัพท์ เออ มีคนโทรหาหนูบ่รู้ ยุ่งบ่มือเลยค่ะ มื้อนี้ไพลินน้อย
Hello.
อยากรับโทรศัพท์บ่ลูก อู้ รับโทรศัพท์กับพี่เปิ้ลบ่ลูก
Hello.
เออ busy หนู busy ค่ะ หนูยุ่งค่ะ หนูยุ่งรับโทรศัพท์ค่ะ
ไอชิโปโกโก
ไพลินอยู่
ไอชิโปโกโนโห
อ๋อ อยากโทรหาใครลูก อยากโทรหาน้องเล่นหน้าบ่ลูก อยากโทรหาเล่นหน้าแล้ว ไพลิน
Hello.
อยากโทรหาเล่นหน้าบ่ลูก ฮะ อ๋อ
รับสายแล้ว โอ้
อยากรับสายเล่นหน้าบ่ลูก เออ เออ ไพลินโทรหาไผ ไพลิน
Hello.
เออ ไพลินล่ะโทรหาไผเหรอ ไพลิน ไม่โทรหาเล่นหน้าบ่ โอ้ โอ้ หนูยุ่งบ่ลูก โอ้ ยุ่งหลาย โอ้ ยุ่ง ยุ่ง ยุ่งหลายบ่ลูก เล่นโทรศัพท์หา คือเอาพี่แอปเปิ้ล พี่แอปเปิ้ล เออ มันเอากด เอากดโทรศัพท์ เอ้ย กดโทรศัพท์ ยุ่ง หนูยุ่งค่ะ หนูยุ่งค่ะ
Hello.
โอ้ โอ้ บ่ลูก โอ้ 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 เอาเฮ็ดหยัง เก็บโทรศัพท์พี่แอปเปิ้ลใส่กระเป๋ากลับบ้านบ่ลูก เอาเก็บโทรศัพท์พี่แอปเปิ้ลเก็บกลับบ้าน เออ เออ
Hello. I'm calling you.
ล่ะเอาโทรศัพท์กลับบ้านบ่ลูก
Oh, here, here,
เอา สุด สุด เอาสุด
ขอบคุณก่อนเหรอ
เอากล้องผมลูก อีหล่าสิไปไสลูก ฮะ โอ้ โอ้ สิไปไสคะ
กำลังจะพากันกลับบ้านค่ะ ฝนตกจ้า เดี๋ยวจะแวะกินบะหมี่ก่อนค่ะ ก่อนจะไปขึ้นเรือกลับบ้านค่ะ
Yum. Look at her.
อีหล่ากินข้าวโพดจ้า
Mama
อีหล่ากินข้าวโพด เอ้ย นายให้ตาหวานใส่น้ำค่ะ โอ้ย จ๊ะเอ๋ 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 มื้อนี้ไพลินมากินข้าวโพดจ้ามื้อนี้ จ้าอะไรลูก มีไข่นำค่ะ กับมีหมู มื้อนี้ฝนตกไหมคะ เลยแวะกินบะหมี่กัน ก่อนจะขึ้นเรือกลับบ้านไหมคะ ครับ อันนี้พริกจ้า เดี๋ยวใส่พริกนำก่อน บ่กินเผ็ดบ่แซ่บค่ะ ถ้าบ่ใส่พริกบ่แซ่บแม่แก้ว
Very good. You go like this.
จ้ะ อากาศเย็นๆ นะคะ ได้กินบะหมี่แซ่บๆ ค่ะ
Oh.
กินบะหมี่แล้วแล้วก็จะไปขึ้นเรือกลับบ้านค่ะ วิวสวยๆ ค่ะข้างนอกค่ะ
สวัสดีจ้า นี่แม่แก้วจะมาเอาอันนี้ อันนี้เป็นหัวข่าเด้อค่ะ จะเอาหัวข่าลงแปลงผักค่ะ พี่สาวส่งหัวข่ามาให้ค่ะ แต่อันรัฐเวอร์จิเนียจ้า อันนี้เป็นหัวข่าค่ะ จะลงตรงนั้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักกาดหินค่ะ แล้วก็จะเอาลงซ่อมกับอันนี้ผักชีค่ะ เอาลงเพิ่มอีกตรงที่ว่า ตรงที่อันหว่านแล้ว หว่านเม็ดแล้วมันบ่ขึ้นค่ะ นี่จ้ะ ผักกาดหิน <laughs> เสียงรถดังขนาดเลย แล้วก็อันนี้ถั่วจะเอาลงเพิ่มค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า นี่จ้า หัวข่าจะเป็นแบบนี้จ้า เดี๋ยวจะเอาไปลงดินจ้า <laughs>
Yeah, here are the apples. I told you. Look, Gal. Gal, apple.
Yeah.
You didn't believe me?
ตรงนี้ใส่ผักกาดหินนะคะ ปลูกผักมันบ่ขึ้นไหมค่ะ ตรงนี้ เลยจะหว่านผักกาดหินแทนค่ะ ตรงนี้จ้า ไพลินเอิ้นมาม่า
Mama.
ไพลินเอิ้นมาม่า มาม่า นี่จ้า เอาต้นข่าลงเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้า หัวข่าเห็นบ่ค่ะ นี่เป็นหัวน้อยๆ ขึ้นมา หัวข่าค่ะ สีเขียวๆ นี่ค่ะ หน่อใหญ่อยู่เด้อค่ะนี่ นี่จ้า เอาเบี้ยผักลงหมดแล้วค่ะ ตรงที่ว่าผักมันบ่เกิดเนี่ยค่ะ เสียงไพลินน้อย ตัวนี้ก็เอาลงหมดแล้วค่ะ เป็นผักกาดหินกับผักชีลาว แล้วก็ผักชีค่ะ ผักชีบ้านเฮาค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วไปเฮ็ดกับข้าวต่อกันเด้อค่ะ นี่จ้า มื้อนี้จะมาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้า มีผักนี่จ้า มื้อนี้มีผักคุณตู่นำค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ส้มไก่ค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เดี๋ยวไปดูวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า อันนี้น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปก่อนค่ะ บ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะ แนวใดแซ่บก็จัดไปเลยจ้า นี่จ้า ใส่ข่ากับตะไคร้ไปก่อนเลยจ้า หม้อเดือดแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาไก่ลงเด้อค่ะ จะเอาไก่ลงก่อน โอ้ ไก่คงสิหลายอยู่เด้อค่ะ ไก่นี่ ไก่ลงก่อน คนจักหน่อยจ้ะ เสียงมื้อนี้พ่อบ้าน เสียงทีวี พ่อบ้านเบิ่งทีวีค่ะ เสียงพ่อบ้านเบิ่งทีวีกับเสียงไพลินน้อย หม้อเดือดแล้วจ้า บัดนี้หม้อเดือดแล้วก็จะใส่ลงไปเด้อจ้า นี่จ้า เครื่องแกงกับใบมะกรูดลงไปจ้า บ่มีสูตรตายตัวเด้อค่ะ แบบใดเฮาแซ่บเฮาก็เฮ็ดไปเลยค่ะ เฮาเฮ็ดกินเองแบบใดเฮามักเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นจ้า คนหม้อจักหน่อยเด้อค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยเกลือเด้อค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาจักหน่อยค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มมื้อนี้บ่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะ คนหม้อจักหน่อยค่ะ โอ้ย ไก่เริ่มใกล้สุกแล้วค่ะ แต่ว่าถ่าไก่เปื่อยจักหน่อยค่ะ นี่จ้า เราจะใส่อันหน่อไม้ส้มเฮาเด้อจ้า หน่อไม้ส้มนี่ล้างสองน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้ส้มเฮาค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มกระป๋อง เพิ่นใส่กระป๋องมาขายเด้อค่ะ นี่แม่แก้วอยู่อเมริกาจ้า ก็ได้กินแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อจ้า คนจักหน่อยค่ะ รู้สึกว่าแกงไก่เฮานี่จะล้นหม้อแล้วค่ะ <laughs> หม้อเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวชิมจักหน่อยจ้า ขาดเกลือค่ะ เพิ่มเกลืออีกหน่อยหนึ่งค่ะ แซ่บแล้วจ้า ก็ตามด้วยนี่จ้า ผักคุณตู่ค่ะ ใส่ผักคุณตู่ลงไปเลยจ้า เสียงไพลินน้อยเบิ่งการ์ตูนค่ะ กับป้าๆ เพิ่น เดี๋ยวคนจักหน่อยเด้อค่ะ หอมหอมผักคุณตู่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปแม่แก้วค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแล้วแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า